ความเดิมตอนที่แล้ว เหมือนจะรอดมาได้อย่างปลอดภัยแล้วแหละนะ นายใครกันนะ อย่าบอกนะว่า <laughs> แล้วจะสวมบทเป็นผู้หญิงทำไมปะ กล้าเองค่ะ นายเปลี่ยนไปเยอะนะ นายเป็นสาวดุ้นอย่างนั้น เดี๋ยว ทำไมแต่ละคนเปลี่ยนแต่ละอย่าง แต่ละอย่างดีๆทั้งนั้นเลย ดูมิจินสิ เออมิมิ เอ่อ มิจินเป็น สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม First Hunter นะครับ วันนี้เราจะมา cast เกม Ban Day ใน part ที่สองนะครับผม ก็ <laughs> รู้สึกว่า part ที่แล้วนี่เสียงผมจะแย่มากนะฮะ อ่า อัน อัน อันนี้ต้อง ต้องโทษไมค์หูฟังผมนะ <laughs> ก็ ก็ ก็ไมค์ผมมันไม่ดีอ่ะ เออ จะโทษผมไม่ได้หรอกแหม แล้ว จาก part ที่แล้วนี่ผมจำไม่ค่อยได้นะว่าเราต้องทำอะไรมั่งอ่ะ เดี๋ยวลองคุยกับคนนี้สิ มี <laughs> อ๋อ คนนี้มิจินนี่เอง ก็ ลองไปสำรวจ เอ้ย ลองไปสำรวจห้องทางขวาสิ ส่วนมิจินตอนนี้เดินไม่ค่อยจะไหวแล้ว อ่าฮะ เปิดหน้าเมนูไม่ได้นะฮะ ของพวกนี้สำรวจได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย มิสเตอร์ดอ พี่จะอยู่นี่เผื่อยามฉุกเฉิน <laughs> ประตูนี่ก็เคยเป็นคนมาก่อนนี่หว่า อ่าฮะ โอเค หนังสือพวกนี้ ชั้นหนังสือพวกนี้สำรวจไม่ค่อยได้ โถส้วมธรรมดาหรือเปล่านะ โอเค ไปทางไหนนะ ทางขวาใช่ไหม โอเค ไหนดูซิ อ่า มีป้าย มีป้ายแจ้ง แจ้งเตือนเต็มไปหมดเลยฮะ อ่า ซ้ายขวาไปทางไหนดี ขวาร้ายซ้ายดี นะครับผม ขึ้นชื่อว่าทางขวาร้ายก็ไปทางขวา <laughs> ตรรกะอะไรปะ โอเค อ่า ไม่รู้สิ ลอง ลองไปทางขวาดูว่าไม่เสียหายเนอะ อ่า โซลิทาโยนะฮะ ทุย ไม่ใช่ โซ โซ โซลิทาลี่นะฮะ <laughs> ผม ผมติดชื่อคำว่าจากในเว็บ <laughs> โอเค คุณเป็นใครกันหน้าตาไม่คุ้นเลย อ่า กล้าเองค่ะ โอ้ยนะเองเองเป็นผู้ชายโว้ย ทุกคนในนี้ก็แลเปลี่ยนไปไปตอนเข้ามาสินะ ดูสิ ผมก็มีผ้าคลุมเพิ่มมา ก็ก็เท่อยู่นะ นายนะแทบไม่เปลี่ยนไปเลย เอาละผมเจออะไรที่นี่ดีๆ มันคือดราก้อนบอล เดี๋ยว อ๋อ ไอ้ที่อยู่ซ้ายบนห้องอะนะ ที่อยู่มุมซ้ายบนห้อง โอเค เหมือนว่าหากสะสมครบเจ็ดลูกจะได้ฉากจบแล้ว อ่า ใช่ไหม <laughs> มันจะเรียกเทพเจ้ามังกรมาได้ได้ไง โซลิพอจะรู้ว่าพี่เนสอยู่ไหนหรือเปล่า ไม่รู้สิ ผมยังไม่เจอใครเลย โอเค เดี๋ยวขอสำรวจแถวนี้เสร็จก่อน แล้วจะกลับไปรวมตัวกับทุกคนนะ อ่า ว่าไง ถ้าสำรวจเสร็จแล้วกลับไปที่ห้องรวมตัวก่อนเลยก็ได้ ผมจะอยู่นี่สักพัก ทำไมมีอะไรเหรอ นี่ อุ้ยเหี้ย <laughs> ตกใจเสียง อ่าฮะ ตุ๊กตา อ่า ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรแฮะ ทางซ้าย อ่า U U D L L U R R แล้วก็มีลูกศรแป้นลูกศรพวกนี้ก็ถ้าให้เดานี่น่าจะเป็น up up down left left อ่า up right right ก็คือ อ่าฮะ ขึ้น ขึ้นสองลงหนึ่ง อ่า สักครู่นะ ขอจำแป๊บ ขึ้นขึ้นลง ซ้ายซ้ายขึ้นขวาขวา โอเค ขึ้นขึ้นลง ซ้ายซ้าย ขึ้น ขวา ขวา อ่า ลูกที่สี่ เอ๊ะ เราได้ รู้สึกเราจะได้ ถ้ารวม part ที่แล้วเราได้มาสามลูกแล้วใช่ไหม อ้าว เปิดหน้าเมนูไม่ได้ โอเค น่าจะสามนะ เฮ้ย เรากลับไปรวมตัวห้องรวมตัวก่อนดีกว่า กล้าเองเหรอ ทางนั้นเป็นไงบ้าง เจอโซลี่มาค่ะ <laughs> เมื่อไหร่เองจะเลิกขาดสักทีฟะ ท่าทางปลอดภัยดี อ่ะฮะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่โจจากห้องข้างๆ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กล้าไปดูให้หน่อยได้ไหม ได้ค่ะ อ่าฮะ แล้วประตูนี่ โอเค พี่พี่โจงั้นหรือ เอ๊ะ ห้ามีให้เซฟแสดงว่ามีเหลือง หรือเปล่า เกิดเกิดอะไรขึ้น <laughs> ผมผมผมลืม <laughs> ไปแล้วว่า เออ แหมคุณโจ้นี่เปลี่ยนไปเยอะนะเนี่ย <laughs> เนม เนมได้ท้าดวลกับเราเรารับคำท้าเนี่ย เออ โจ้กำลังท้าดวลกับเนมด้วยการ์ดเกมนะ <laughs> เนมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงได้ยังไงกัน <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้ฟังหลังแข่งจบก็แล้วกันนะ โอ้ <laughs> มุกยูกิก็มาว่ะ โอเลโนทันดรอ พี่โจนายน่ะแพ้แล้วอ่ะสสรุปจะได้พี่เรียกนาย <laughs> ไม่ เดี๋ยว ลิ ลิขสิทธิ์จะแดกลิขสิทธิ์จะแดกไหมเนี่ยจังหวะนี้ ไม่จริงน่ะนายไม่น่าจะพลิกสถานการณ์ได้ <laughs> การที่ฉันจั่วได้ก็คือโคคุโตะ ผู้ถูกปิดผนึกอ่า นนั่นมัน แย่แล้ว ทุย แย่แล้ว โจจะแพ้เหรอนี่ อ่า ผมผมว่าเพลง ไอเพลงยูกินี่ผมว่าผมต้องตัดออกนะเพราะผมผมกลัวลิขสิทธิ์มันแดกมาก <laughs> โอเค การ์ดใบนี้น่ะ เชี่ยอะไรเนี่ย หาสะสมโคคุโตะครบห้าชิ้นส่วน จะถือว่าชนะทันทีเดี๋ยว มุกคุณคุณนะอ่า เห็นแต่เห็นงี้ผมผมไม่เคยได้นะถึงแต่ผมเห็นมีมไอ้อย่างเงี้ยเยอะมาก ไอ้ที่ว่าเก็บห้าชิ้นส่วนแล้วจะชนะทันทีอ่ะ <laughs> แต่แต่เป็นโคคุโตะเนี่ยนะกะหล่ำปี รับไปซะ พลังแห่งกะหล่ำปี ประ ประแห่งความมืดได้ถูกเปิดออกแล้ว พี่โจพี่พงษ์ อะไรอะ หลุมนี่พยายามจะดูดฉันเข้าไปกกกล้าช่วยด้วย ชิน่าเสียดาย ที่หลุมนี้มีผลแค่เฉพาะผู้ชาย อ่าแต่ จริงๆตัวละครเราเป็นผู้ชายแต่ว่าอ่านั่นแหละ <laughs> แย่แล้วเหมือนตอนนี้จะช่วยได้แค่คนเดียว ฮ่ามามุกนี้ โอเคเราชวนควรช่วยใครดีฮะ โอเค ช่วยท่าน โจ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 แล้วกันนะผม <laughs> มาท่านโจ ไม่นะ กล้า แกมันกากที่สุด <laughs> เอ้าก็ก็มันเลือกให้ช่วยคนได้คนเดียวนี่หว่า นี่มันเรื่องอะไรกันเนม ทำไมต้องทำลายพี่พงษ์ด้วย <laughs> เขาด่าผมกากเลยเห็นไหมเนี่ย <laughs> เนมจับตัวเนสไว้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม การที่พวกเราโดนแบนอ่ะ อาจจะพากย์เสียงตัวร้ายแบบหล่อๆดีอ่ะช่างมันเถอะ <laughs> การที่พวกเราโดนแบนอ่ะ ต้นเหตุมามาจากโคคุโตแน่นอน ผมมังกรและพี่เต้ย และแอบหาทางมาที่นี่เพื่อกำจัดโคคุโตยังไงล่ะ <laughs> พวกเราเลยต้องกำจัดเขา เขาเนี่ยเป็นทุกสิ่ง เอ้ย เขาเนี่ยเป็นต้นเหตุให้พี่นี้เป็นแบบนี้ เรื่องมันก็แค่เกิดจากคุกกี้แซดหรือพี่นิบ้าอำนาจเฉยๆนั่นแหละน่า ในเมื่อพี่โจและคนคนอื่นๆคิดจะขัดขวางผมก็ไม่ยอมหรอกนะ ต้องกำจัดเหมือนกับเจ้านั่นนั่นแหละ เอาละกล้า สนใจมาเล่นเกมกับผมไหม ถ้าชนะจะปล่อยตัวโคคุโตเลย เป็นเกมตอบคำถามง่ายๆ แต่ถ้าตอบผิดข้อเดียวแล้วก็ ตอบผิดแม้แต่ข้อเดียวแล้วก็ ก็คือนายแพ้เลยยังไงล่ะ ก็ได้ หนูรับคำท้าไม่เกือบจะ เกือบจะอินไม่หนูจบเลย อ่า อะไรไม่รู้แต่ขอ save แยก มีกี่ไฟล์ save อะ โอเค ยี่สิบเหลือเฟือฮะ save แยก <laughs> เดี๋ยว ซาวเองเปลี่ยนอย่างนี้เลย <laughs> กฎก็ง่ายๆอะ แค่ฉันถามอะไรนายก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็เลือกคำตอบ อยากรู้คำถามซ้ำก็ถามฉันได้เลย ข้อแรก รูปไหนคือ อวตารของพี่เนสตอนอยู่ในโลก จี ดับเบิลยู ที เอช อืม นี่คืออะไร อ่า โอ้โห คำถามง่ายๆ ก็ต้องเป็นม้าไอเวเมกะหล่ำปีกระห่างนะ <laughs> นี่คืออวตารของพี่เนสในโลก จี ดับเบิลยู ที เอช ใช่หรือไม่ ใช่ เอาละข้อสอง บุคคลใดต่อไปนี้ไม่ใช่หัวหน้ากิลด์ อ่า โซลิ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจากใน <laughs> ยังไง เป็น เป็นข้อมูลของเว็บ จี ดับเบิลยู ที เอช นะ ถ้า ใครที่ไม่รู้จักเว็บนี้ก็จะงงๆหน่อยนะฮะ อ่า ท่านโซลิ เป็นหัวหน้ากิลด์แสงจันทรา นะฮะ แสงจันทราหรือไอ้นี่ผม ผมจำ <laughs> จำชื่อไม่ค่อยละเอียด ส่วนท่านโจนี่เป็นหัวหน้า อ่า หัวหน้ากิลด์ ไลฟ์เฟเตอร์ แต่ แต่จำ ผมจำชื่อภาษาไทยไม่ได้ ส่วนคำตอบที่ถูกต้องของคำข้อนี้น่ะเหรอ ก็คือกะหล่ำปีโคคุโตยังไงล่ะ โคโกโตะไม่ใช่หัวหน้ากิลด์ใช่หรือไม่ Easy ข้อสาม ใครเป็นคนสร้างเกมนี้มาดาวเหนือไอ้ชิบหาย <laughs> ผมไม่รู้ ใครวะ โซลิ จากการคาดเดาของผมนี่โซลิไม่น่าใช่ อ่า คนนี้ก็คือคุณพงษ์ใช่ไหม อ่ะ มินิบัตดาวเหนือเหรอ จากการคาดเดาคุณคุณเนส อ่า ท่านเนส ไม่น่าใช่ป่ะ ผมผมผม อ่ะผมว่าคุณพงษ์ไงลางสังหรณ์ผมมันบอกยังไงนะ วรพงษ์ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าหรือคุณพงษ์ สร้างเกมนิมัดดาวเหนือใช่หรือไม่ ฮะ เดี๋ยว ผิดเหรอ ใช่ไหม ยู ไอ ดี ของใครไม่มีเลขเจ็ดแล้วแล้วผมจะไปรู้ไหม <laughs> แล้ว อ่ะเดี๋ยวลองเราตอบเราเองดิ อ่าบรรลัยแล้วกู <laughs> ไอ้ข้อมูลลึกๆเหล่าเหล่านี้ผมไม่ค่อยรู้แล้วอ่ะใครคนใดต่อไปนี้ไม่ใช่โคคุโตะ ห้า ลูกที่ห้า ฮะ หรือว่า เอ้า แล้ว แล้วผมจะไปจัดสรู้ไหม <laughs> หนึ่งในสามงั้นหรือ สามจุดสามจุดสามจุดสามเปอร์เซ็นต์อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาว่ะเอา เนี่ย เกือบจะหลงกลแล้วไหมล่ะ คำตอบก็คือคนนี้ยังไงล่ะ นี่ไม่ใช่โคโกโต โอเค save แยก <laughs> เนื่องจากเมื่อกี้ตอบผิดไปสองข้อนะฮะ นายตอบถูกไม่หมดนะ แล้วไปซักเกมลงทันอ่ะโดนอะไร เอื้อบทฉันมันตัวประกอบใช่ๆพี่เนสผมขอโทษไอ้หนูขอโทษนะยังยังจะเรียกหนูอีกนะ เอื้อฉันโดนแบนเลเซอร์ อ่าอันอันอันนี้สมควรโดน <laughs> อะไรอะ มันกอนแคสเตอร์ <laughs> น้อยแก เอ้ยถ้าเสียงทำมันกอนต้องแบบประมาณไหนอะ น้อยแก <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ละโอเค งั้นงั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ <laughs> โอเค น้อยแก บังอาจมาทำกับเพื่อนฉันแบบนี้เหรอ ให้อภัยไม่ได้ นายเป็นใครเหรอเอ้า มังกรไงมังกร นี่ลืมชื่อของฉันไม่ได้ยังไงเนี่ย ลืมชื่อผมงั้นเหรอรับไปซะ นี่คือร่างที่แท้จริงของฉัน แปลงร่างไม่แปลงบนเพราะแปลงบนแล้วสะอาดแล้ว มุกอะไรไม่รู้ โอ้ มังกรก็มังกรจริงๆนะฮะ <laughs> ข้าจะกำจัดเจ้าและทุกคน แย่แล้วมังกรไม่ยอมแปลงละมังกรไม่ยอมแปลงบน <laughs> ก็แปลงร่างอะ ทิป อ่าวิ่งหนีมังกร ไปหาทุกคน หากโดนตัวมังกรเกมจะโอเวอร์ทันที แล้วก็มีให้ save ใช่ไหม อ๋อแล้วก็กด shift เพื่อวิ่งด้วยนะจะได้หนีทัน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีให้ save <laughs> โอเค หืม เดี๋ยวนะอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวนะห้องนี้ซ้ายขวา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  ใช่ไหม โอเคมิสเตอร์ดอนะฮะก้า ฮะประตูมันสลับกันงั้นเหรอ อ๋อคือจริงๆไอ้ห้องลูกศรนี่ควรจะเป็นห้องซ้ายใช่ไหมโอเค พี่เฮฟมิจินแล้วก็คนอื่นๆล่ะ มีเวลามาพูดแล้วเข้าประตูมาเร็วๆทางกล้าทางมิจินเลย กล้าเข้าไปก่อนเลย โอเคค่ะ เอาแล้ว กล้าพี่เฮฟและมิจินล่ะ อุ้ย เออพี่พี่โดนแบนเลเซอร์จากประตูอีกฝั่งหนึ่ง ไม่นะ มิจินยังติดอยู่อีกห้องนึงอยู่เลย อุ้ย แม่งกรี๊ดซะกูตกใจ <laughs> เสียงมิจินไม่นะ เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้ผมนึกว่าท่านโจกรี๊ด <laughs> โอเค อ่าสรุปเมื่อกี้มิจินกรี๊ดนะ <laughs> มันก่อนนะฮะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ นะนั่นอะไรนะ เดี๋ยวนะไปพูดคุยกันทีหลัง ตอนนี้เอาตัวรอดให้ได้ก่อน โอ้โอ้โอ้ ทุบอย่างนี้ เปิดเดี๋ยวนี้ แย่แล้วห้องนี้ถล่มแล้วอ่ะ อ่าแล้วก็ตู้ระเบิดโกโก้คันนะฮะ โอ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ <laughs> พี่บุ๊ก เกือบ ผมเกือบลืมพี่บุ๊กในเกมนี้ได้ไง กล้า สถานการณ์ตอนนี้เป็นไงมั่ง ผม เดี๋ยวนะไม่ไม่หนูเหรอ <laughs> ผมช่วยพี่พงษ์ไม่ได้ ไม่ใช่ความผิดของก้าหรอกนะ แต่คิดมากไปเลย พี่เฮฟ มิจิน ท่านเนส สามคนนี้ไม่รอดเลยเหรอครับ แล้วเมื่อกี้มีอะไรเหรอก้า มังกรเต้ยและเนมสามคนนี้พยายามจะมาทำลายพวกเราอะ ชิ ชิ สามคนนี้ มันแบบ อ่า แบบหรือแบงก์ก็ไม่รู้ มันแบงเข้าโลกนี้ด้วยทางไหนกัน เหมือนตอนนี้เรามาโผล่ที่ห้องไหนก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็พยายามหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนแล้วก็แล้วกันนะ โอเค เซฟแยกแม่งทุกเซฟอะ <laughs> กันไว้ก่อนนะฮะ อ่า ท่านโซลิ จำนวนตุ๊กตาน่าจะเกี่ยวกับการแก้ปริศนาครั้งนี้นะ ปริศนางั้นเหรอ อ่าฮะ จี วี ที เอช นี้ ฟิสบาย โคคุโต อ๋อ นี่เป็นการบอกใบไอไอหมัดดาวเหนือนั่นใช่ไหม ก็คือทำโดยคุณเนสท่านเนสคุณโคคุโตนี่เอง โถ เมื่อกี้พลาด อ่า อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวนะ ตุ๊กตานี่เหมือนจะมีข้อมูลเกมในเว็บ จี ดับเบิลยู ที เอช นะ แต่เหมือนข้อมูลเกมต่างๆในนั้นจะไม่เกี่ยวกับการแก้ปริศนา อ่าฮะ เกตกระจกนี่สำรวจไม่ได้ Open O P E N เหรอ จะเกี่ยวอะไรไหมวะ แล้วทางนี้จะมีอะไรให้สำรวจไหม อ้าว <laughs> ผมนึกว่าจะมีดราก้อนบอลให้เก็บ <laughs> อ่าฮะ อันนี้ เอ็น โอ เท่ากับ สี่ และ สี่ และ ดอลบ อี อ่าฮะ ดอนี่น่าจะเป็นจำนวนตุ๊กตา The Pumpkin Case by อ่า อันนี้เป็น น่าจะเป็น เกมและคน อ่า ยังไงอะ เป็น เป็นชื่อของคนสร้างเกมที่สร้างแต่ละเกมขึ้นมาในเว็บนะฮะ อันนี้สร้างโดยท่านโจ้ อันนี้สร้างโดยพี่นิ อ่าฮะ Pyramid Escape by X Alex ใครก็ไม่รู้ พี ไอ จี ศูนย์เก้าสาม อ่าฮะ เอ๋ Exit หนึ่งห้าเก้าแปด ในประตูมีเขียนคำว่า Open ถ้าดูจากตรงนี้ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ O เหรอ สี่ดอสี่น่าจะเป็นตัว N ดอลบ E แสดงว่าเราต้องหา E ก่อนนะฮะ E โอเค E คือหนึ่งครับผม ส่วนดอนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าตุ๊กตามีห้า ห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ O คือสี่อ่าฮะอ่า P คือศูนย์ สี่ศูนย์ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยว E คืออะไรนะ E คือหนึ่งป่ะ เออใช่ E คือสี่ สี่ศูนย์หนึ่งส่วนตัว N คือ โอเคคำตอบคือสี่หนึ่งศูนย์สี่นะฮะ เอ้ยหรือเปล่าเดี๋ยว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 ก่อน <laughs> เมื่อกี้ผมเริ่มไม่เชื่อในความจำผมแล้ว ตัว P ไม่ดิตัว P ศูนย์ดิสี่ศูนย์หนึ่งสี่เออสี่สี่หนึ่งสี่ศูนย์อะไรล่ะสี่ศูนย์หนึ่งสี่ใช่ไหมโอเคสี่ศูนย์หนึ่งสี่เอ๊ะเราน่าจะใส่ถูกแล้วนะเออใช่ผิดอะไรอ่ะมันมีอะไรในนี้เปลี่ยนไปหรือเปล่านะหรือว่าโอเคไม่เป็นไรเจ็ดเจ็ดชิวดองไป <laughs> ดองโดยท่านโจ้นะฮะโอเคนี่ก็ดองโดยท่านโจ้อันอันนี้เหมือนทำมาแกล้งท่านโจ้อะ <laughs> ดองดองดองนะฮะจังหวะนี้โอเคตุ๊กตามีแปดเพิ่มมาเป็นแปดตัวโอเค โอ พี เอ็ม เมื่อกี้เป็นสี่ศูนย์หนึ่งสี่ใช่ไหมตุ๊กตามีแปด แปดลบแปดลบหนึ่งเท่ากับเจ็ดก็ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่โอเคต้องใช้แน่ๆเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่มาโอเคประตูเปิดแล้วทุกคนมาเร็วอุ้ย อะ แบนเลเซอร์นี่นะ หลบมันให้ดีล่ะ โอเคค่ะ เดินไปเรื่อยๆ หากโดนแบนเลเซอร์สามครั้งแล้วก็จะตายทันที อ่าฮะ ก็ อืม อ่า ยังไงดี ผ่านมา ยี่สิบ นาทีแล้วนะ สี่สิบ กว่านาทีแล้ว ก็ ถ้าทุกท่านอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไงแล้ว แล้วก็ ก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> เออ ผมต้องบอกว่าขอตัดจบคลิปก่อนใช่ไหม โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ ส่วนคลิปต่อไปก็คงจะลงกับ อ่า สลับกับไอ้นั่นน่ะ ไอ้ Deep Playground นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย